โอเคนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับเกมเดิมนะครับ เล่นต่อเลยนะครับ ผมจะลงวันละคลิปเท่านั้นนะครับ เวจิต้าและซาบอน ประมาณว่าเบจิต้าจัดการโดนเลียได้แล้ว แต่ยังเหลือซาบอนอีกคน ที่มีพลังเยอะ มากกว่าโดเลย จริงครับซาบอนพลังเยอะกว่าโดเลยอะโคตรโคตร บลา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  แล้วก็โดนลุมอีกแล้วครับผม ทำไมมันต้องโดนลุมด้วยไม่เข้าใจ ปืนใหญ่กาลิกโดนสองตัวไปครับผม อืมมันโดนตัวเดียวปะโทษ ไม่วาร์ปแล้วฮัลโหล ขอจัดการตัวนี้ก่อนแล้วกันจะได้สู้แบบดีๆนะจ๊ะ กาลิกกัน ตูมไม่ตายฮัลโหล เกิดว่าแต่ฟักอะไรขึ้น อืมโอเค ซาบอน โอ้โหโดนท่าไม่ตายจบแล้วพี่น้อง อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวมัน มันคืนชีพครับทุกคน เดี๋ยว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  มันไม่มัน โอ้โหมันเร็วไปไหมวะ มันเร็วไปมั้ยเนี่ยฮัลโหล ปืนใหญ่กาลิก ขอท่ามาตายสวยๆนะเพื่อน มันนึงนะหาหาหาก่อนแล้วก็ พุ่งเข้าไป เออมันต้องอย่างนี้ ต่อยท้องแล้วก็ ตูม กลายเป็นโกโก้คัน แรงบีอะไรวะทุกคน มันเกิดยั่งขึ้น แกต้องเจอพลังที่แท้จริงของข้า <laughs> ก็คือพลังสูงสุดนะแต่แลกด้วยการ หน้าตากลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ คุริลินไป คุริลินกับเดนเด้ไปที่บ้านอะไรวะ ผู้เฒ่าสูงสุดปะถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนคล้ายๆกับเขาเป็นพระเจ้าใน ในดาวนาเมกประมาณนั้นนะ ก็คือเบจิต้าแพ้ซาบอนนะครับแล้วก็ถูกจับมาที่ ยานของผู้ฟิเซอร์นะเพื่อมาฟื้นตัว ถามว่าทำไมต้องให้เบจิต้าฟื้นตัวเพราะว่า เบจิต้าเนี่ยจะ คือฟิเซอร์มันไม่รู้ไงว่าดราก้อนบอลอยู่ไหนคือให้เบจิต้าไป หาให้ ประมาณนั้นนะ ภารกิจก็คือเก็บดราก้อนบอลให้ครบนะ ภารกิจตรงนี้ค่อนข้างเสียเวลานะครับผมจะตัดตอนที่เก็บเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็เดินเก็บนะโอเคไปเจอกัน เราเจอกุลิลินครับผม โอเค ไปหากุลิลินนะครับ เก็บครบหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ผมน่าจะพูดผิดนะ เดี๋ยวผมดูอีกทีนะ ตอนนี้เราเก็บได้ประมาณกี่ลูกวะผมลืมนับนะ เวจิต้า แกเป็นดราก้อนบอลหรือเปล่าบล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 า เออสู้กับซาบอนแค่นั้นนะ น่าจะเป็นการสู้ครั้งสุดท้ายของ ซาบอนแล้วก็เบจิต้าแล้วนะครับ กาลิกัน ตุ้ม แค่ถามว่าเก่งไหมมันก็ มันแค่กลางๆนะซาบอนสู้ได้อยู่ มามาเฮ้ยไม่ถึงไม่เป็นไร เดี๋ยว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  จบด้วยกาลิกัน ตุ้ม อะไรจะง่ายขนาดนั้น บ้าไปแล้ว ไว้ชีวิตก็อ่ะ ผมยังไม่ได้ทันแปลอะไรมันฆ่าซะแล้วโอเค โอเคตามนั้นครับผมจบไปอีกหนึ่งภารกิจนะโอเควันนี้ก็ บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า